เนื้อไก่แดดเดียวค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่กินหมูไม่กินเนื้อนะคะ วันนี้จะพาทำเนื้อไก่แดดเดียวแล้วก็หนังไก่แดดเดียวฟูๆกรอบๆแบบนี้เลยจ้า อ่ะ ก็เตรียมนะคะ เนื้ออกไก่สองกิโลค่ะ เลาะเอาหนังออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นแบบนี้ กระเทียมสับหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสไก่ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเพื่อให้เนื้อไก่เราชุ่มฉ่ำนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วนำเรียงใส่ภาชนะเตรียมขึ้นตากแบบนี้เลยจ้า รวมทั้งหนังไก่ด้วยนะคะตากแดดจัดๆประมาณห้าชั่วโมงค่ะ เราก็จะได้หนังไก่แดดเดียวแบบแห้งๆแบบนี้เลยจ้า ถ้าใครไม่ชอบแห้งนะคะ ก็ตากประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้นะจ๊ะ เนื้อไก่สวยๆ พร้อมด้วยหนังไก่แดดเดียวแบบนี้เลยค่ะ ทำไว้กินไว้ขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ มาเรามาลองทอดชิมกันดูค่ะ ทอดออกมาก็จะเหลืองกรอบน่าทานแบบนี้เลยนะคะ พร้อมทั้งหนังไก่แดดเดียวของเรากรอบๆฟูๆฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้า หนังไก่ก็ได้มานิดนึงเลยนะ แต่จะบอกว่านี่คือ signature เลยนะจ๊ะ สำหรับความเป็นหนังไก่นิดนึง อ่ะ เนื้อไก่นะคะ แนะนำให้หั่นตามเส้นของไก่แบบนี้ เวลาฉีกออกมาก็จะได้ texture แบบว่าไก่บ้านย่างประมาณนี้นะคะ เนื้อแน่นๆ นุ่มๆ ฉ่ำๆ รวมทั้งหนังไก่ฟูๆของเราด้วยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่กินหมูกินเนื้อนะคะ หนังไก่แล้วก็เนื้อไก่แดดเดียว อร่อยๆเลยค่ะ